เนตจะมาแนะนำวิธีการบล็อกคุกกี้ของบุคคลที่ สาม ผ่านแอป Google Chrome นะคะ เวลาที่เราเข้าใช้งานเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ก็จะมี user กับรหัสผ่านเมลของเรานะคะ เวลาที่เราล็อกอินเข้าใช้งานคุกกี้ตัวนี้จะเก็บประวัติการใช้งาน เก็บประวัติไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราเผลอเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัย ก็จะมีแฮกเกอร์หรือว่าตัวแอบจับข้อมูลผ่านคุกกี้ของเรานะคะ จะเจาะข้อมูลของเราได้ ถ้าเราไม่บล็อกไว้ข้อมูลเราอาจจะรั่วไหลได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้เข้าปิดยังไง ปิดตรงไหนตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Samsung ให้เราแตะเข้าไปที่แอป Google Chrome นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่จุด สาม จุดมุมบนค่ะ ไปที่การตั้งค่านะคะ แตะเข้าไปค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วไปที่หัวข้อการตั้งค่าเว็บไซต์นะคะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วไปที่หัวข้อคุกกี้ของบุคคลที่ สาม นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ เราอนุญาตคุกกี้ของบุคคลที่ สาม ไว้นะคะ ให้เราแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาเลือกไปที่หัวข้อบล็อกคุกกี้ของบุคคลที่ สาม ฟีเจอร์นี้บางเว็บไซต์อาจจะใช้งานไม่ได้นะคะ ให้เราแตะไปแบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เวลาที่เราส่องหรือเข้าเว็บไซต์ไหนก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเป็นเว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัยนะคะ เขาจะได้ไม่เจาะข้อมูลของเราได้นะคะ วิธีการนี้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ